สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะแสดงการส่งไฟล์จากคอมพิวเตอร์ Windows สิบ นะครับไปที่สมาร์ทโฟนผ่านทาง Bluetooth เริ่มกันที่จะต้องมีการจับคู่กันระหว่างคอมพิวเตอร์นะครับกับสมาร์ทโฟน โดยที่สมาร์ทโฟนเนี่ยจะต้องเปิด Bluetooth เอาไว้นะครับ แล้วก็ Windows เนี่ยจะต้องมี Bluetooth ด้วย แล้วก็จับคู่กัน ในการจับคู่กันนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ไอคอนของ Bluetooth ให้สังเกตในส่วนของ Other Device นะครับ ถ้ามีการจับคู่กันแล้วนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นสมาร์ทโฟนยี่ห้อ Oppo รุ่น เอ แปดสาม นะครับ ถ้ามีคำว่า pair แบบนี้นะครับ ก็คือมีการจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในกรณีที่ไม่ได้มีการจับคู่นะครับ ก็จะต้องคลิกไปที่ Add Bluetooth or Other Device นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Bluetooth แล้วก็ให้ค้นหาเมื่อเจอกันก็ทำการเพิ่มนะครับ เมื่อเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือจะมีการจับคู่ก็คือ pair ปรากฏแบบนี้นะครับ เมื่อจับคู่กันเรียบร้อย เมื่อต้องการจะส่งไฟล์ไปที่สมาร์ทโฟนก็คลิกไปที่ Send or Receive File via Bluetooth นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้นะครับ เราสามารถจะคลิกไปที่ Send File นะครับ เพื่อมาเลือกสมาร์ทโฟน หรือคลิกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาที่ไอคอนของ Bluetooth แล้วก็เลือกไปที่ Send a File แล้วก็คลิกไปที่รายการของสมาร์ทโฟนที่จับคู่กันแล้วนะครับ แล้วก็คลิก Next จากนั้นก็ไปคลิกปุ่ม Browse นะครับ ไปเลือกไฟล์ที่ต้องการจะส่ง แล้วก็คลิก Open แล้วก็คลิก Next ที่สมาร์ทโฟนนะครับก็จะมีการให้กดยอมรับนะครับ เพื่อทำการรับไฟล์ เมื่อคลิกเมื่อแตะยอมรับไฟล์นะครับ ก็จะส่งไฟล์จาก Windows ไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อส่งเสร็จเรียบร้อยก็จะปรากฏหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Finish ก็เป็นอันสิ้นสุดในส่วนของการส่งไฟล์จากคอมพิวเตอร์ Windows สิบ ไปที่สมาร์ทโฟน หรือเราอาจจะส่งจาก File Explorer ก็ได้นะครับ จากการคลิกเมาส์ขวาบนไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่ Send to แล้วก็ไปเลือกที่ Bluetooth device แล้วก็ไปเลือก สมาร์ทโฟน แล้วก็คลิก Next แล้วก็แตะยอมรับที่สมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะเป็นการส่งไฟล์ไปที่สมาร์ทโฟนเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Finish ก็เป็นอันสิ้นสุดในส่วนของการส่งไฟล์จาก Windows นะครับไปที่สมาร์ทโฟน